สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SUTNEWS ทาง Alumni Channel ช่องทางใหม่แห่งการสื่อสารของเราชาวประชาคมมทส กระผมธีรยุทธ์กาญจนะเดโช นักศึกษาสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมขนส่งครับ
ดิฉันนางสาวจิตเลขาชาลี นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มวิชานิเทศศาสตร์ค่ะ ค่ะ ก็เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะสำหรับช่วงสัปดาห์การสอบกลางภาคที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะพี่โจ้
ก็เป็นธรรมดาครับน้องบิวก็เครียดเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆชาวมทส คงจะได้ไปผ่อนคลายกันมาบ้างแล้วสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ SUT News ของเราก็มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์กันอีกเช่นเคยค่ะ
ครับผมนั้นมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวแรกเป็นกิจกรรมดีๆ มาแจ้งให้ทราบนะครับ ศูนย์สหกิจศึกษาร่วมกับห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานทออวนเดชาพาณิชย์ ขอเชิญนักศึกษาชั้นปีที่สาม และชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมพอลิเมอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีการจัดการ เข้ารับฟังการประชาสัมพันธ์และรับสมัครงานจากห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานทออวนเดชาพาณิชย์ จังหวัดขอนแก่น ในวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้อง บี ห้าสองศูนย์หก อาคารเรียนรวม สอง เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สอบถามเพิ่มเติมและลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรม ที่ฝ่ายพัฒนาอาชีพศูนย์สหกิจศึกษา โทร ศูนย์สี่สี่ สองสองสาม ศูนย์ห้าสี่ ครับ ก็เป็นกิจกรรมแล้วก็เป็นโอกาสดีๆ ที่สถานประกอบการภายนอกได้ไว้วางใจ
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสนักศึกษาของเราได้มีโอกาสที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
อ๋อ ไปเข้าร่วมงานใช่ครับ
เข้าร่วมงานค่ะ
กับทางสถานประกอบการนั้น
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจก็รีบไปลงชื่อกันได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับข่าวต่อมานะคะ ขอเชิญเข้าร่วมงานภาวนาพัฒนาจิตใจให้เบิกบาน ในหัวข้อสร้างสุขภาวะด้วยรอยยิ้มและลมหายใจครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สำหรับงานนี้นะคะจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เนื่องจากค่ามัดจำที่จ่ายในตอนแรกนะคะ จะได้รับคืนทั้งหมดเมื่อไปร่วมงานค่ะ สามารถดูรายละเอียดกำหนดการแล้วก็การสมัครเข้าร่วมการอบรมนะคะ ได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์เทคนิคการแพทย์หญิง ดอกเตอร์วิไลรัตน์ ริอนันต์ศักดิ์สิรินะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สี่สี่ สองสองสี่ หกสองแปด หรืออีเมล วิไลรัตน์ แอท จี ดอท เอส ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ หลังสอบเลยหลังจากที่เราเครียดกับการสอบแล้วใครที่อยากจะไปผ่อนคลายจิตใจใช่
ค่ะ ผ่อนคลายค่ะ
ก็สามารถไปร่วมงานนี้ได้ ขอเชิญชวนเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับ เป็นกิจกรรมอบรมวิชาชีพด้านการเกษตร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน่วยบริการวิชาการแก่ชุมชน สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร กำหนดจัดอบรมวิชาชีพระยะสั้นด้านการเกษตร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ หน่วยบริการวิชาการแก่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ดังนี้ หนึ่ง การผลิตข้าวอินทรีย์ และการสร้างบ่อแก๊สชีวภาพ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สอง การจัดการสารละลายธาตุอาหารพืชในระบบไฮโดรโปนิก วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สาม การเพาะเห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า และเห็ดเศรษฐกิจในถุงพลาสติก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และสุดท้ายนะครับ เป็นการผลิตพืชด้วยระบบน้ำหยด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ผู้ใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าอบรมได้ที่ คุณสุชาดา โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หรือคุณดวงใจ โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์ สี่ แปด สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับ
ค่ะ รับรองว่าไปงานนี้ได้ความรู้กลับมากันอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม
ค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาเรือพายทีมชาติไทย พร้อมกับแสดงความยินดีกับบุคลากรมทสเรานะคะ ในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ให้ปฏิบัติหน้าที่ประจำกีฬาเรือพายทีมชาติไทย ในการเดินทางไปร่วมการแข่งขันนะคะ กีฬาซีเกม ครั้งที่ ยี่สิบหก ณ ประเทศอินโดนีเซียค่ะ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รังสรรค์ วงศ์สรรค์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนา ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้จัดการทีม รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดำรัส ดาราศักดิ์ หัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักจิตวิทยาประจำทีม อาจารย์แพทย์หญิงสีขาวเชื้อปรุง อาจารย์ประจำสำนักวิชาแพทยศาสตร์ ปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำทีม และอาจารย์ดอกเตอร์พรเทพราชนาวี อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ปฏิบัติหน้าที่กรรมการการตัดสินกีฬาเรือพายประจำการแข่งขันค่ะ สามารถร่วมชมนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาได้ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ณ กรุงจาการ์ตา เมืองปาเลมปัง ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ครับผมแม้ตอนนี้เราจะกำลังประสบอุทกภัยกันอยู่ แต่ตัวแทนทีมชาติไทยของเราก็ไปทำหน้าที่นักกีฬา
ค่ะ ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะร่วมกันส่งแรงเชียร์และแรงใจให้นักกีฬาของเราเป็นเจ้าภาพเหรียญทองซีเกม
ค่ะ
กันได้นะครับ
ค่ะ และสำหรับหน่วยงานนะคะ หรือชมรมใดที่ต้องการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถติดต่อ SUT News ของเราได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างจอภาพในขณะนี้ค่ะ
กลับมาพบกับ SUT News ทาง Alumni Channel ช่องทางใหม่แห่งการสื่อสารของเราชาวประชาคมมทสได้ใหม่ในวันจันทร์ พุธ และศุกร์ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ